สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่รับชม YouTube ช่องรถราคาถูกของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ TOYOTA Vios นะครับผม ก่อนอื่นเราจะรีวิวให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น TOYOTA Vios ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่น TRD Sportivo นะครับ เครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คันนี้เป็น Vios สีขาวนะครับ โอเค จะรีวิวรอบคัน สำหรับราคาของรถนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ครับผม ราคาของรถนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆก่อนว่า เพื่อนๆสามารถดูราคาของรถแต่ละคันในช่องของเราได้ จากด้านล่างของวิดีโอนะครับ มันจะมีรายละเอียดของรถแต่ละคันอยู่ในนั้น แล้วก็ลิงก์ของเว็บไซต์ รถคันนั้นนะครับ จะลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ของรถราคาถูก ดอท คอม เพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดแล้วก็รูปภาพของรถคันนั้นๆในแต่ละมุมได้เลยนะครับ สำหรับในวิดีโอผมจะเป็นการรีวิวให้ดูโดยภาพรวมเป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นทั้งในส่วนของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วย โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิวให้เห็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ใหม่มากเลย ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอเค นี่เรามารีวิวข้างในกัน คันนี้กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเค คันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่าคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับผมคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ครับ มีเครื่องเล่น CD MP3 เนาะ ตัวนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ ด้านคนขับก็มีนะครับ มันจะมีทั้งฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ ที่สามารถเปิดช่องมาแล้วเอาแก้วน้ำวางได้ครับ นี่ครับ ตรงเบาะจะเขียนเลยว่า TRD Sportivo สีข้างในค่อนข้างสวยนะ ดำแดงเลยสำหรับใครที่ชอบแนวออกสปอร์ตเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็คันนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พัน ต้นๆ ไม่เกิน ห้าพัน นะครับผม นี้จะเป็นการรีวิวด้านหลังของผู้โดยสารนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีตรงที่คาดเข็มขัดฝั่งผู้โดยสารด้วย ตรงนี้เป็นที่แขวนของได้นะครับ นี่ก็เป็นที่วางแก้วน้ำอีกจุดหนึ่งสำหรับด้านหลัง แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจรถคันอื่น ยี่ห้ออื่นหรือเป็นรุ่นไหนนะครับ สามารถไปดูในเว็บไซต์รถราคาถูก ดอท คอม ของเราได้นะครับ ในนั้นจะมีรถอยู่หลายยี่ห้อเลย หลายรุ่นด้วย หรือเพื่อนๆจะเลือกตามงบประมาณที่มีก็ได้นะครับ เราจัดหมวดเอาไว้แล้วว่า รถราคาไม่เกินเท่าไหร่อยู่ในช่วงไหน เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ตามงบประมาณที่เพื่อนๆวางเอาไว้ครับผม ทีนี้เรามารีวิวด้านท้ายรถนะครับ